ครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้มีวัสดุมาส่งแล้วเขาก็บอกว่ากรุณาถ่ายวิดีโอด้วยขณะเปิดกล่องพัสดุ เรามาเปิดดูนะครับว่ามันคืออะไร กรีดเลย นี่ ปั๊บ สั่งจากลาซาด้า อ่ะ นี่คือบิน โอ้แนวหยัด อย่างดี เรามาดูครับ มันคืออะไร มือเดียว คือไมค์นะครับ นี่ ไมค์ Zoom ไอ คิว เจ็ด นะครับสำหรับ iPhone นะครับ แล้วสตูดิโอครับ เสียไปไหลสด ผ่านเพจนะครับให้ เอฟ ซี ดู เรามาแกะกล่องกันนะครับ บ้างในมีอะไรบ้างครับนี่ซีลอย่างดี มือเดียว ตัวนี้เบิ่งรีวิว ใส่ดีครับ เสียงดี iPhone Android อ้าวนี่กล่องแกะมา มีคู่มือการใช้งาน ครับ อ้าวเรามาดูตัว กล่องมีตัวเครื่องครับ นี่นี่ตัวเครื่อง โอ้ หัวอย่างดีครับ นี่ตรงตาม ที่ ครับตรงนี้เสียบกับ iPhone ไม่สามารถปรับได้ครับหมุนได้ อ่า อันนี้กล่องอะไรครับ โอ้ ตรงนี้คือฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำ เวลาเฮาสิเอาใส่นี่ครับ โอ้ถือว่า ลองดองครับเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ นี่เราจะได้สดแบบสตูดิโอกันแล้วโดยมือถือ ครับเจอกันคลิปใหม่ครับ